เพราะเหตุใดจึงมีรายได้หลักแสน การที่จะทำให้มีรายได้หลักแสนไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแค่การตัดสินใจทำเท่านั้น โดยใช้หลักการง่ายๆ ทุกวันนี้เรามีคนรู้จักมากมาย เพียงแต่คัดเลือกคนที่สนใจที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง อย่างน้อย 8 คน เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ว่าคน 8 คน จะสร้างรายได้มหาศาลให้เรา ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ เพราะบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และแผนรายได้ผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบเรียบร้อยแล้ว จะขอนำเสนอเพียงส่วนหนึ่งจากแผนรายได้ทั้งหมดของบริษัท เฉพาะโบนัสบริหารทีม โบนัสบริหารทีมหรือการจับคู่หมายถึง เมื่อมีคะแนนเกิดขึ้นจากการซื้อสินค้าของทีมงานด้านซ้าย และทีมงานด้านขวา จะนำมาจับคู่กัน แล้วจึงคำนวณจ่าย 45% ของคะแนนสินค้า กาแฟ 1 ห่อมีคะแนน 40 PV คิด 45% เป็นเงิน 18 บาท หมายความว่าถ้ามีคนในทีมงานด้านซ้ายซื้อกาแฟ 1 ห่อ และคนในทีมงานด้านขวาซื้อกาแฟ 1 ห่อ จับคู่กัน เราได้รับเงิน 18 บาท หรือถ้ามีคนในทีมงานด้านซ้ายซื้อกาแฟนับรวมกันทั้งหมด 100 ห่อ และมีคนในทีมงานด้านขวาซื้อกาแฟนับรวมกันทั้งหมด 120 ห่อ จะจับคู่กันได้ 100 ห่อ เราได้รับเงิน 1,800 บาท ส่วนที่เหลือในด้านขวาอีก 20 ห่อ เอาไว้จับคู่ในรอบต่อไป ไม่ตัดทิ้ง ถ้าทุกคนที่เข้ามาในระบบเพียงแนะนำต่อคนละ 8 คน ภายใน 2 เดือน และทุกคนแค่ซื้อกาแฟคนละ 1 ห่อ จะเกิดอะไรขึ้น เราลองมาคำนวณดูตามหลักคณิตศาสตร์ง่ายๆกันชัดๆ สิ้นเดือนที่ 2 เราแนะนำคนมา 8 คน นำมาวางในทีมงานด้านซ้าย 4 คน และนำมาวางในทีมงานด้านขวา 4 คน ทำให้เกิดคะแนนในแต่ละทีม 160 PV เราได้รับเงิน 72 บาท สิ้นเดือนที่ 4 เราไม่ได้แนะนำใครอีกแล้ว หลังจากเดือนที่ 2 แต่ 4 คนในทีมงานด้านซ้ายแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน ทำให้มีทีมงานใหม่ ด้านซ้าย 32 คน และในทีมงานด้านขวาก็เช่นเดียวกัน ทำให้เกิดคะแนนในแต่ละทีม 1,280 PV เราได้รับเงิน 576 บาท สิ้นเดือนที่ 6 ทีมงาน 32 คนในด้านซ้ายแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน ทำให้มีสมาชิกใหม่ ด้านซ้าย 256 คน และในทีมงานด้านขวาก็เช่นเดียวกัน ทำให้เกิดคะแนนในแต่ละทีม 1240 PV เราได้รับเงิน 4,608 บาท สิ้นเดือนที่ 8 ทีมงาน 256 คนในด้านซ้ายแนะนำต่ออีกคนละ 8 คน ทำให้มีสมาชิกใหม่ ด้านซ้าย 2,048 คน และในทีมงานด้านขวาก็เช่นเดียวกัน ทำให้เกิดคะแนนในแต่ละทีม 81,920 PV เราได้รับเงิน 36,864 บาท จะเห็นว่าหลังจากสิ้นเดือนที่ 2 เราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทีมงานมีการขยายอย่างต่อเนื่อง รายได้ที่ได้รับเกิดจากเราและทุกคนทำสิ่งต่อไปนี้ง่ายๆ 2 ข้อ 1. ซื้อกาแฟ 1 ห่อ ราคา 250 บาท บวกค่าขนส่งอีก 50 บาท 2. แนะนำคนต่อเพียง 8 คน ฝากคิดต่อนะครับ 1. ถ้าทุกคนซื้อกาแฟมากกว่า 1 ห่อ และซื้ออย่างต่อเนื่อง เพราะรสชาติของกาแฟที่กลมกล่อม และมีสมุนไพรรวม 44 ชนิด ที่มีผลดีต่อสุขภาพ 2. ถ้าทุกคนมีการแนะนำมากกว่า 8 คน เพราะบริษัทไม่ได้จำกัดจำนวนคนที่จะแนะนำ ยิ่งแนะนำมาก รายได้ยิ่งมาก 3. ถ้าจำนวนคนเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณในเดือนถัดๆไป เพราะมีการแนะนำต่อๆกันไป และที่สำคัญจะมีการคำนวณการจับคู่ทุกวัน และโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารทุก 5 วัน ลงทุนแค่ 300 บาท ไม่ต้องคิดอะไรมาก ยังมีรายได้ข้ออื่นๆ ที่รออยู่ เพื่อให้เราเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อีกมากมาย ขอย้ำอีกครั้งว่าถูกกฎหมาย 100% รีบติดต่อคนที่แนะนำท่านโดยด่วน ขอบคุณครับ